สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะเราจะมาทำ 24 ชั่วโมงกับลิลลี่กัน พร้อมกับการอัปเดตผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้เรามีผิวสวยในฝันถึง 24 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ลิลลี่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือ เป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Oriental Princess Red Night and Red Powder นั่นเองค่ะ ซึ่งลายผลิตภัณฑ์นี้เขามีชื่อเต็มๆว่าชุด Red Natural Whitening and Firming Phenomenon ด้วยเทคโนโลยีลิขสิทธิ์เฉพาะ Advanced Redsphere Complex จะมีส่วนผสมของ Rose Hybrid Flower Complex สารสกัดจากดอกไม้ 5 ชนิด ช่วยไม่ให้ผิวหมองคล้ำ ต่อต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่าไลโคปีนถึง 2.5 เท่า และ Gold Colloid Koyamaki สนร่มญี่ปุ่นที่เป็นไม้พื้นเมืองอันเก่าแก่ โดยเขาจะมาปรับอนุภาพให้เล็กลงค่ะ ก็เลยทำให้สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสและก็ตึงกระชับใน 1 สัปดาห์ นอกจากนี้นะคะก็ยังปราศจากสารเคมีค่ะ ที่จะไม่ก่อให้เกิดการแพ้และก็การระคายเคือง และก็ที่สำคัญไม่มีการทดลองกับสัตว์ด้วยค่ะ ถ้าเกิดสมมุติใครยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยมีปัญหาผิวตรงไหนลิลลี่ขอแนะนำให้ใช้ AI Beauty Intelligence นะคะ ซึ่งเขาจะสามารถวิเคราะห์แล้วก็ตรวจสภาพผิวของเราได้อย่างแม่นยำและก็ตรงจุด แล้วก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเราได้ผ่านมือถือง่ายๆทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ วิธีการใช้นะคะคือกดลิงก์ที่ลิลลี่ทิ้งไว้ที่ description box ค่ะ กดเลือกเพศ แล้วก็กดเลือกอัปโหลดรูปภาพนะคะ หรือว่าจะกดถ่ายรูปโดยตรงตอนนั้นได้เลย และรอผลวิเคราะห์ผิวหน้าค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะสามารถตรวจสภาพผิวได้ด้วยตัวเอง เหมือนมีผู้เชี่ยวชาญมาตรวจให้แล้วค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผลการใช้ของลิลลี่นะคะ ก่อนใช้ Red Night and Red Powder 7 วัน และก็หลังใช้ Red Night and Red Powder 7 วันค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ลิลลี่จะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือคู่หูดูโอคู่นี้เลยค่ะ Red Night Cream เสกผิวในฝันและ Red Foundation Powder อัพผิวสวยให้เป๊ะตลอดวัน ให้ผิวดี 24 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็น 24 ชั่วโมงกับ OP Red นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ก่อนเข้านอนในวันนี้นะคะ หลังจากที่เราลง Red Serum เซรั่มลูกสนของเขาแล้วเนี่ยลิลลี่จะใช้ Oriental Princess Red Natural Whitening and Firming Phenomenon Night Moisturizer 50 กรัม ราคา 1,295 บาท ซึ่งครีมอันนี้นะคะ จะเป็นครีมที่เหมาะสำหรับฟรีแลนซ์แบบเรามาก เหมือนแบบเป็นครีมที่จะทำให้เราได้นอนครบ 8 ชั่วโมง หรือใครที่ทำงานหนักหามรุ่มหามค่ำหน้าโทรมเนี่ยไม่ควรพลาดเลยค่ะ เขาจะช่วยล็อกความชุ่มชื้นของผิวยาวนานถึง 12 ชั่วโมง สร้างเกราะป้องกันให้ผิวดูอิ่มฟู กระจ่างใสและกระชับใน 1 สัปดาห์ และยังอ่อนโยนต่อผิวด้วยค่ะ เนื้อสัมผัสของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือเนื้อนุ่มมากๆนะคะ แล้วก็สามารถซึมซาบสู่ผิวได้อย่างดีค่ะ Morning ค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราก็แต่งตัวเตรียมพร้อมที่จะออกไปกินข้าวฉลองวันเกิดหลังจากที่เราบำรุงผิวตั้งแต่เมื่อคืนกันมาแล้ว วันนี้ลิลลี่จะมาอัพความเป๊ะ อันนี้นะคะเขาคือ Red Natural Whitening and Firming Phenomenal Foundation Powder เขาเป็นแป้งอัพผิวสว่างผสานสกินแคร์ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสนวลผ่อง คุมมันได้ถึง 12 ชั่วโมง ปกปิดได้ดีและก็ป้องกันรังสี UVA UVB ได้ มีให้เลือกถึง 6 เฉดสีค่ะ 13 กรัมราคา 635 บาท ผ่านไป 12 ชั่วโมงนะคะกับ Red Foundation Powder นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย Activity ลิลลี่ก็จะเป็น Activity ที่ค่อนข้างเบาก็คือไปกินข้าวกับเพื่อนเดินห้างพาน้องแมวไปหาหมอนะคะ ก็เป็น Activity ที่แบบสบายๆนะ ซึ่งผลการทดลองใช้ก็คือออกมาเป็นแบบนี้เลย ด้วยพื้นฐานผิวของลิลลี่ที่เป็นคนผิวผสมนะคะ ค่อนไปทางแห้ง ก็แทบไม่มีความมันออกมาเลยทุกคน ถือว่าแป้ง Red Foundation Powder เนี่ยทำหน้าที่ในการคุมมา 12 ชั่วโมงได้ดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดสมมติใครสนใจผลิตภัณฑ์ Red Night Cream กับ Red Foundation Powder เนี่ยก็สามารถไปช็อปกันได้ที่ Oriental Princess ทุกสาขานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิลลี่นะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย